ตอนเช้าจุดลงทะเบียนงานวันเด็กแห่งชาติหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ นะครับ อันนี้จะจัดวันที่ สิบห้า หลังจากเขาปล่อยให้เด็กออกไป ทำกิจกรรมวันเด็กวันที่ สิบสี่ ที่สถานที่ราชการและแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ ที่เขามีการจัดงานวันเด็กแล้ว อันนี้เป็นการจัดของหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ นะครับ อันนี้เริ่มตอนเช้าให้เด็กลงทะเบียน อันนี้ เฉพาะเด็กในหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับ หมู่บ้านข้างเคียงเขาจะมาก็ได้ แล้วก็ของรางวัลก็เยอะพอสมควร เขาก็ ยังจะขนมาอีกเรื่อยๆ อันนี้ก็เตรียมของกิจกรรม ไว้ให้เด็ก นายกครับ นายกเมืองลำสามแก้วนะครับ มาร่วมงานวันเด็ก ครับ
นะคะก็วันนี้
นี่ก็คือเด็กครับ เด็กโข่งครับ
ฮัลโหล
อันนี้เด็กโข่งครับ
นะคะก็วันนี้ต้องกราบขอบ สวัสดีนะคะท่านประธานชนาทิพย์คล้ายผานะพร้อมคณะกรรมการ
<laughs> อันนี้ก็คือเวทีจัดงานครับแต่ว่าของก็ยังเพิ่งจะขนเข้ามาเรื่อยๆครับ
หมู่บ้านพฤกษายี่สิบนะคะ ที่วันนี้นะคะวันนี้ได้จัดงานวันเด็กให้กับ น้องๆหนูเยาวชนในหมู่บ้านพฤกษายี่สิบนะคะซึ่ง
แล้วก็ นอกจากของกรรมการก็มีคนมาร่วมต่างหากอีก
วันเด็กนะคะเมื่อวานเทศบาลก็จัดงานไปแล้วท่านก็ยังมาจัดย้อนหลังให้เด็กได้ของขวัญอีกนะคะ
หลายโต๊ะกำลังทยอยขนเข้ามา
ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ตัวดิฉันนะคะได้นำจักรยานแล้ววันนี้ก็ต้องขอทุกท่านนะคะหลายท่านนะคะเพราะว่าวันนี้นายกขออนุญาตไปก่อนเพราะว่ามีงาน
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับท่านดารุณีวัดแก้วนะครับพร้อมทีมงานท่านสต
ครับ กลาง
เนี่ยเนี่ยนัก นักนักเรียนแก่กว่าผออีกนะครับท่านประธาน
เดี๋ยวนะ
แบดบอยนะ
เดี๋ยวของกลุ่มเปตองก็จะมีกิจกรรมนะครับเดี๋ยวรอเวลาสักสี่ห้าโมงก่อน
ฮะทรงอย่างแบดทรงอย่างแบดอีกครับท่านประธาน ทรงอย่างแบดฮะทรงอย่างแบด
ก็จะเริ่มแจกเหมือนกัน
เอานะครับอ่า
เล่นเกมกับเด็กครับวันนี้
ก็ขอบคุณท่านนายกดารุณีวัดแก้วนะครับท่านประธานสภานะครับอ่าแล้วก็อ่า
ไม่ได้เล่นเปตอง